สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำชามะนาวนะคะ อันดับแรกก็ มีใช้ผงชา ของ ชาแดงจาก ดอกกาแฟนะคะ ใช้หนึ่งช้อนนะคะ ถ้าใครไม่มีช้อน ตวงสีดำนะคะ ก็ใช้เป็นช้อนทานกินข้าว ก็ได้ ยาวๆเราอะค่ะ เอ่อ ช้อนสั้นก็ได้ค่ะ ก็คือตักหนึ่งช้อนพูน หนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ ส่วนน้ำร้อนนะคะ เราใส่เป็น สองร้อย น้ำร้อนเราจะใช้ทั้งหมด น้ำร้อนเราจะใช้สองร้อยมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ ใช้เครื่องคนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่อง คนก็ ใช้ช้อน คนก็ได้ ช้อนเล็กๆแบบนี้ หาซื้อได้นะคะ ใช้ อุ้ย น้ำหก ใช้คนเสร็จแล้วก็ ล้างเครื่องคนเรานะคะ ก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาใช้น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย เราจะใช้ เอ่อ น้ำตาลทรายเราจะใช้ทั้งหมด เป็นช้อนตวงอันนี้นะคะ สีขาว แต่ถ้าใครไม่มีก็ ใช้เป็น ช้อน อันนี้ก็ได้ ใส่ความหวานแล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้เราจะใส่ไปทั้งหมดสี่ช้อนนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวมิตรผลนะคะ ส่วนถุง เอ่อ ถุงกรองก่อนเราจะใช้นะคะ เราต้องไปลวกน้ำร้อนก่อนเนาะ เพื่อฆ่าเชื้อหรือฆ่ากลิ่นอับทั้งหลายแล้วก็ เราก็เอา น้ำชาแดงนะคะ เทผ่านถุงกรองนะคะ เราก็จะรอให้มัน เขย่าเขย่าเขย่าให้น้ำมันออกให้หมดนะคะ ถ้าน้ำมันยังไม่หมดเราก็ลองไว้อย่างนี้ก็ได้ มีแก้วอีกใบหนึ่งก็วางทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ พอเราได้นี้มาใช่ไหมคะ เราก็คน คน ให้มัน น้ำตาลมันละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายเราก็ ทิ้งไว้ ส่วนมะนาวเราจะใช้ มะนาวลูกครึ่งนะคะ มะนาวลูกครึ่ง ถ้าใครอยาก เปรี้ยวมากก็ใส่มากก็ได้ สักสองลูกก็ได้นะคะ แต่นี่จะ ถ้าสูตรนี้ก็จะเป็นมะนาวลูกครึ่งนะคะ อันนี้เราชงแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ถ้าลูกใหญ่ก็ใส่ลูกครึ่งนะคะ แต่ถ้าลูกเล็กก็สองลูกก็ได้มะนาว ถ้า อันนี้ เราคนจนน้ำน้ำแดงละลายหมดแล้วนะคะ เราก็บีบมะนาวลงไป แล้วก็ตีคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็หาแก้วมาใส่นะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้ว น้ำชามะนาวนะคะ อย่าลืมนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเป็นผงชาแดงนะคะ แล้วก็ มะนาวลูกครึ่ง ถ้าเป็นลูกใหญ่นะคะ ถ้าลูกเล็กก็สองลูกก็ได้ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวใส่สี่ช้อนนะคะ ส่วนน้ำร้อนก็สองร้อยมิลลิกรัมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ย อันนี้เราก็ไปขายได้แล้วค่ะ แก้วละยี่สิบห้าบาท แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ แต่วันนี้นี่ไม่มีน้ำแข็ง นี้นี่มาทำให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปของนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ